剑心安，我的妹妹。许久不见，出落成大姑娘，亭亭玉立了吧？我期待见到你笑，你的笑容一定交到了不少朋友。我期待见你起舞，你的身影一定让人移不开眼睛。我如此的期待再见到你。醒醒吧，平云！只要我的火焰仍炽热，只要你的火焰未熄灭，我一定带你回家。
ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับพบผม babaplay วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเกมแนว Battle Royale ที่เป็นระยะประชิดนะครับ แล้วก็ที่ผมคิดว่าเป็น Battle Royale ที่ดีที่สุดในแบบระยะประชิด แล้วก็มีระบบเกม มีรูปแบบการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็น่าสนใจ แล้วก็แบบสนุกอะใช้คำว่าสนุก เพราะว่าตอนที่มันเปิดมาแรกๆ คนแบบเฝ้าติดตามเล่นกันถล่มทลายเลย แต่ว่าด้วยกาลเวลานะครับ มันก็แบบซาลงอะไรก็ว่าไป แต่ว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เกมมันก็ยังดำเนินต่อมานะครับ เปิดเซิร์ฟอยู่ไม่ปิด ไม่เหมือนบางเกมเปิดไม่ถึงปีก็ปิดอะไรประมาณนี้ เพราะด้วยตลาดคนเล่นนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป แต่ว่าเกมเนี้ยอย่างที่ว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมของคนจีน เขามีตลาดจีนรองรับ และอย่างที่ผมเคยบอกหลายๆคลิป คิดอะไรไม่ออกทำเกมจีน ทำบรรยากาศจีนสำหรับประเทศจีนนะ ก็คือเขาก็จะทำแนวเนี้ย มันก็เลยจะมีฐานคนที่แบบดันเกมอยู่ แล้วเขาก็เขาเรียกว่าหาตลาดนอกประเทศจีนเหมือนเป็น option เป็นแบบขยายตลาด คือตลาดนอกจีนอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไร แต่ตลาดจีนก็ยังมีคนเล่นคน community มี e-sport มีอะไรของเขาแบบดันกันไปเรื่อยอยู่ ดังนั้นเกมนี้มันก็เลยอยู่ต่อ จนถึง สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ดังนั้นเราก็เลยถือโอกาสในเมื่อเขามีคลาสใหม่ อัปเดตคลาสใหม่มาเรื่อยๆ แต่ว่าจริงๆอ่ะเขาอัปเดตมามาทุกๆซีซั่นนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิป ก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปกัน แต่ว่าผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะดูไปแล้ว เพราะส่วนใหญ่คลิปผมก็จะเอาคลิปของ Official มาใส่ข้างหน้า ให้เพื่อนๆได้ดูไปก่อนในรอบนึงนะ เผื่อคนที่เขายังไม่เคยดูจากที่อื่นๆได้มาดู แต่ว่าคนที่เคยดูมาแล้วก็กดกอมาได้นะ ถ้าจะมาดูในส่วนที่ผมแบบพูดคุยกัน แต่ว่าอยากจะดูตั้งแต่ต้นอะไรก็ เพราะว่า cinema หรือว่า cutscene มันทำได้ดีมากๆครับ ไปเรามาดูอาชีพใหม่กันของเกม NARAKA กันในชื่อ ถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะชื่อว่าชายหรือว่าทรายอะไรสักอย่าง แต่ว่าชื่อจีนจะเป็นชื่อที่ที่น่ารักกว่านี้เออเดี๋ยวผมแบบเปิดเว็บไซต์ของจีนให้ดูด้วยแล้วกัน แล้วก็ไปเมาส์มอยกันในส่วนของตัวละครอะไรนู่นนี่นั่นก็ว่าไป เดี๋ยวเรามาดู cinema แล้วก็เขาเรียกว่า preview skill ของเขากันก่อนว่ามันเป็นยังไงไปนี่ก็เปิดมาแบบผมว่าตัวละครเนี้ย
请安，
เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับก็มีจุดขายในด้านแบบความงดงามความสวยความเท่ แล้วเหมือนจะมีเนื้อเรื่องแบบเคยมีคนบอกบอกว่าเป็นความเกี่ยวข้องกับทาคาจิก็คือตัวละครเอกของเราอีกตัวหนึ่งที่ใช้ไฟเหมือนกัน
许久不见，出落成大姑娘，亭亭玉立了吧？
แต่ว่าทาคาจิเนี่ยเขาจะใช้ไฟไฟสีส้มนะครับเป็นไฟร้อนแรง
我期待见到你的笑，
ไอเนี้ยเหมือนเป็นต้นกำเนิดไฟอะไรประมาณนี้เป็นไฟไฟเย็นเออใช้คำว่าไฟเย็นประมาณนี้
你的笑容一定教到了不少。我期待见你起舞，
แล้วเขาก็ใช้โซ่นะใช้คำว่าโซ่ออกเป็นแส้เป็นมีดโซ่ประมาณนั้น
你的身影一定让人
ก็ดูเขาเรียกว่า ดูหล่อเท่ครับเออแต่อันนี้ดูสวยแล้วก็เน้นความเซ็กซี่ของบั้นท้ายนะ
我如此的期待再见到你。
อารมณ์เหมือนมาขิงเจ๊หนิงเลยเออถ้าใครไม่รู้จักก็ไวเปอร์หนิงของเรามาขิงกันเลยมาแบบประชันความเซ็กซี่กันความสวยอะไรประมาณนี้นี่ พอเน้นแบบสวดทรงมาก ส่วนทาคาจิเราก็หล่อเท่ครับ ยุคแรกๆก็ฉายาเด็กแว้นเพราะว่าพอเปิดไฟปุ๊บก็ไม่มีใครไล่ทันครับวิ่งเร็วสุดแล้วในเกมมาแล้วก็มีหัวใจสี สีฟ้าเป็นไฟเย็นอย่างที่ผมเรียกว่าไฟเย็นแล้วกันนี่แต่ร้อนแรงนะร้อนแรงเร็วนะใช้คำว่าเร็วคือไวพอๆกับทาคาจิครับแต่ว่า
醒醒吧，
ใช้โซ่เน้นโซ่
平云！
หนึ่ง เดี๋ยวผมไปเปิดคลิปให้ดูใน Official มีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปล่าสุดเป็นคลิป skin ที่เขาเพิ่ง
只要我的火焰仍炽热，
อัปเดตมาในเว่ยป๋อหลังจากคลิปนี้นะเรามาพูดคุยกันแล้วก็
火焰会熄灭。
เดี๋ยวเราไปคุยกันที่คลิปนั้นด้วยแล้วก็เปลี่ยนร่างได้นะเป็น ค้างคาวมั้งผมคิดว่าเหมือนจะเป็นค้างคาวเออ
我一定
ค้างคาวที่จุดจุดจุดเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาพาดพิงดราม่าอีกพาดพิงการเมืองอีกเดี๋ยวผมจะเล่นมุก
带你回家。
อ่าเขาเรียกไวรัสเดี๋ยวจะมีปัญหานี่เขาเปลี่ยนร่างก็ เท่นะครับใช้คำว่าแบบงดงามเซ็กซี่แล้วก็มีการแบบ ปรับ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 อย่างที่ผมบอก movement combo จังหวะการเล่น ของเกมเนี้ย เอ่อมันมันสุด อันนี้ผมขอ stop แล้วก็เมาส์มอยก่อน เพราะว่าเพราะว่าสุดยังไง เอ่อถ้าเพื่อนๆคนที่ตามเกมแนวแบบเกมจีนแล้วกัน แล้วก็คนที่ชอบเกมแบบอดีตที่มันเป็นการต่อสู้ที่ชิงจังหวะ เพื่อนๆจะรู้จักเกมหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะรู้จักถ้าคนมีอายุหน่อยก็คือกระบี่ผีเสื้อดาวตก ถ้าพูดถึงเกมเนี้ยหลายๆท่านบอกโอ้โหสนุกมากสู้กัน combo อะไรนั่นแหละ ผมอยากจะบอกเลยว่าทีมพัฒนาคนสร้างหรือว่าแบบคนที่มีส่วนร่วมกับเกมนั้นอ่ะก็คือทีมชุดเดียวกับที่ทำ NARAKA ก็คือคนที่เป็น original หรือว่าคนที่แบบ ได้ reference เต็มๆมาจากกระบี่ผีเสื้อดาวตกเลย คือเรียกง่ายๆว่ามันคือเกมกระบี่ผีเสื้อดาวตกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เลยผมจำปีที่เกมมัน release ไม่ได้นะครับ คือประมาณนั้นเลยเหมือนกับเอากระบี่ผีเสื้อดาวตกมารีเมคใหม่ก็เป็น NARAKA ดังนั้นถ้าเวลาเพื่อนๆเล่นเกมนี้แล้วได้กลิ่นอายของกระบี่ผีเสื้อดาวตกท่าทางอะไรประมาณเนี้ยล่าสุดมันก็มีคลิปคนจีนที่เทียบกันนะว่าถ้าออก skill ของกระบี่ผีเสื้อดาวตกของ NARAKA มันแตกต่างกันมันมีคลิปอยู่ผมอาจจะไม่ได้ไปหามาแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูแต่ว่าผมจะบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นครับมันมีแบบคือคนสร้างอ่ะมันคนสร้างเดียวกันมันเป็นแบบคล้ายๆทีมเดียวกันหรือมีการส่งต่อกันดังนั้นกลิ่นอายไม่ต่างกันและเกมนั้นอ่ะมันเป็นเกมที่สุดอยู่แล้วดีอยู่แล้วนะยุคนั้นพอมาทำยุคนี้ก็ไม่ต้องคิดใหม่ครับแล้วด้วยระบบการเล่นของมันที่แค่ออกแบบสาม step เหมือนเป่ายิงฉุบก็คือมีชาร์จฟ้ามีบล็อกแล้วก็มีตีขาวอะไรประมาณนี้แล้ววนเวียนสลับแพ้ชนะกันเนี่ย โอ้โหก็คือทำให้เล่นสนุกเล่นแบบเขาคือชิงไหวชิงพริบแรกๆก็สนุกครับหลังๆหัวร้อนเพราะว่า หลายๆตี้เวลาเล่นกันก็แรกๆก็เฮฮาหลังๆก็มึงไอ้มึงตีกันก็คือศัตรูยิ้มประมาณนี้ทีมเดียวกันด่ากันเองทะเลาะกันงอนออกดิสอะไรประมาณนี้ก็มีเพราะว่ามัน มันเหมือนจังหวะมันจะจะนึกจะนึกแล้วมันไม่ได้ดั่งใจครับดังนั้นมันมันอยู่ที่อารมณ์การเล่นด้วยการการเล่นทีมอะไรแบบนี้แล้วมันเป็นเกมที่ดีผมบอกเลยเป็นเกมที่ระบบดีภาพสวยด้วยนะไม่ใช่แค่ระบบดีแล้วภาพกากนะภาพสวยเป็นเกม พี วี พี เป็นเกม Battle Royale ที่เน้นระยะประชิดที่ดีที่ดีที่สุดณตอนนี้ในรูปแบบธีมแบบแนวแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรแนวจะกำลังภายในจ๋าก็ไม่ได้แนวแบบ วัฒนธรรมทางเอเชียแล้วกันเพราะมันมีหลายหลายสำนักหลายอาชีพรวมกันนะครับดังนั้นมันมีความเป็นแบบนั้นไม่ใช่แนวแบบล้ำสมัยหรือว่า cyberpunk อะไรไปขนาดนั้นแต่มันจะเป็นแบบแนวแบบยุคเก่าอ่ะเขาเรียกว่า Asian หรือว่าอาเซียนอะไรซะมากกว่าที่เป็น วัฒนธรรมยุคเก่าอะไรประมาณนั้นอ่ะเราไปดูคลิปกันต่อหลังจากเสริมอะไรนิดๆหน่อยๆให้แล้วนี่เนี่ยเห็นไหมชาร์จฟ้ามีการชาร์จฟ้าอย่างที่บอกถ้าคนเล่นเกมนี้ก็จะรู้นี่คือการบล็อกนะถ้าเราชาร์จฟ้าไปเขาบล็อกเราก็จะอาวุธหล่นเออแล้วก็สามารถที่จะหนีออกมาด้วย skill นะมันมีการจังหวะที่จะหนีออกมาด้วย skill แต่ว่า ถ้าใครเล่นชำนาญหรือว่าเล่นมาบ่อยๆจะรู้ว่าไอ้ทาคาจิเนี่ยไอ้ทาคาจินรกเนี่ย เอ่อ ถึงยังไงอ่ะเขาก็มีอันนี้ผมไม่ขออธิบาย skill preview นะครับ เพราะว่าดูก็พอจะเข้าใจระดับหนึ่งเดี๋ยวทีมงานเขาก็มี Official แปลเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ภาษาไทยด้วยเดี๋ยว community ไทยเขาก็ช่วยกันแปล หรือว่ามีภาษาไทยในเกมอยู่แล้วนะครับ เกมนี้มีภาษาไทยนะ ดังนั้นผมไม่ขอแบบอธิบายนะ เพราะไม่ได้สอนเล่นไม่ได้มา preview ตัวนี้เป็นหลักแต่จะมาพูดคุยว่า NARAKA มันมีการอัปเดตมันอัปเดตตัวละครต่างๆ แล้วก็เมาส์มอยในส่วนของ gameplay NARAKA นี่มีการบล็อก จะบอกว่าไอ้ทาคาจิไอ้เด็กแว้นเนี่ยไอ้ไฟนรกเนี่ยที่ไม่ใช่ตัวละครใหม่นี่นะ เขาก็มีถ้าใครเล่นมาสักระยะหนึ่งหรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเกมนี้นะครับก็จะรู้ว่ามันมี combo infinity ทาคาจิที่แบบ combo แบบโบก broken game มากก็คือแบบปล่อยเมาส์อ่ะคือถ้าคุณโดนแล้วมันไม่สามารถที่จะใช้ skill F หรือ skill อัมปตะเอา skill ulti อะไรก็ได้ที่หนีออกมาจากการลอยบนฟ้านะ คุณก็จะโดนเด้งครับกลายเป็นลูกชิ้นโกเด้งเลยก็คือดึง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 จนตายเลยนะเลือดสมมติเลือดคุณมีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันถ้าไอ้คาคาจินี่เปิด ulti แล้วงัดไฟคุณนะแล้วคุณไม่มีหนีออกมานะก็เรียบร้อยครับคือถ้าหนึ่งหนึ่งด้วยนะเพราะว่าถ้า สามสาม หรือทีมหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยคุณกำลังจะเป็นลูกชิ้นโกเด้งเนี่ยมันก็มีเพื่อนยิงเข้ามาช่วยหรือว่าทำให้ทาคาจิมันมันพังไปอ่ะก็คือ combo มันถูกตัดไปแต่ถ้าคุณหนึ่งหนึ่งแล้วเจอทาคาจิแล้วเจอไอ้ยอดฝีมือหรือว่าไอ้ ผมไม่รู้จะเรียกไงเวลาโดนแล้วมันขัดใจประมาณนี้คือแบบ ปล่อยเมาส์ครับก็คือปิดก็คือกดกดออกจากล็อบบี้ได้เลยไปล็อบบี้เลยครับคือไม่ต้องดูแล้วมันจะเด้งคุณอย่างนั้นคือถ้าจะดูก็คือมันอาจจะทำ combo พลาดแต่ว่าน้อยมากถ้าคนที่ฝึกมาเขาทำจนแบบ เอ่อกดเป็น step ไปแล้วก็คือปังปัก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 คุณก็ตายแล้วแบบนี้นั่นคือเป็น combo ที่เอ่อตอนแรกก็หลายๆท่านหรือว่าคนจีนเขาก็แบบมัน broke เกมหรือเปล่ามันนู่นนี่นั่นแล้วก็ที่สุดมันก็ยังลากมาถึง patch ต่างๆตอนนี้มันก็เลยเป็นคำตอบว่าอาจจะเป็นแบบมันไม่ใช่ทำง่ายใช้คำว่ามันไม่ได้ทำง่ายมันต้องการฝึกมันต้องมีการฝึกการไป combo ไปการไปงัดการใช้อาวุธที่สมกับ combo อะไรเงี้ยแต่จริงๆผมเคยเห็นคนจีนเขาก็ใช้อาวุธดาบใหญ่งัดได้จะเป็นดาบคู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ดาบใหญ่ดาบคาตานานี้อยู่แล้วก็คือมันเข้ากับ combo นี้แต่ต้นอยู่แล้วแต่มันก็เคยมีดาบใหญ่หอกอันนี้ไม่แน่ใจแต่เคยเห็นเคยเห็นว่าดาบใหญ่ก็งัดเด้งลูกชิ้นโกเด้งนี้ได้ดังนั้นมันเลยถือว่าเป็นกิมมิคเป็นเสน่ห์แล้วกันของอาชีพทาคาจิที่มันมี combo infinity ก็คือสั่งตายเขาเรียกว่าสั่งตายคือโดนแล้วก็เต็มตัวตายได้เลยประมาณนี้ส่วนคลาสใหม่ๆที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสกง skill ก็ทำออกมาได้ดีแล้วก็เห็นมีหลายๆท่านบอกว่าเป็นน้องสาวของทาคาจิหรือว่าเป็นแบบ คนรู้จักของทาคาจิอะไรประมาณนี้มีการแบบ ทำม่านอะไรบางอย่างด้วยนะนี่ ก็เป็นเขาเรียกว่าไฟเย็นอีกแบบหนึ่งทาคาจิเป็นไฟร้อนแต่นี่เป็นไฟเย็นครับใน เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปสู่เว็บไซต์หลักของเกมนี้เป็นประเทศจีนนะครับ เว็บไซต์ของจีนจะได้รู้ข้อมูลชื่อต่างๆด้วย อาจจะแบบมาเม้าท์มอยกันในตัวละครต่างๆ แต่ก่อนจะไปถึงตอนนั้น ผมพาไปดูคลิป skin ล่าสุดดีกว่า ที่ Official เขาปล่อยออกมานะครับ แล้วก็มีความ relate กับหนังหรือซีรีส์บางอย่าง แล้วเดี๋ยวไปเม้าท์มอยกันตรงนั้นว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น หรือว่าการทำตลาดของเขาเนี่ย การไป collab กับซีรีส์นั้นซีรีส์นี้เพื่ออะไร มันมันมีธุรกิจของเขาอยู่ก็คือเขามี step ในการแบบ relate เกมกับธุรกิจนู่นนี่นั่น มันก็เลยลากกันไปยาวๆครับ ประมาณนี้ อ่ะ เรามาดูคลิปที่ Official เขาปล่อยมาครับ ล่าสุดนะ ก็มีเรื่องราวกับหงอคงนะ แต่ว่าผมไม่ได้ไปดูว่ามันเป็นซีรีส์อะไรนะ มันหงอคงแน่นอนครับ มาอย่างนี้คือหงอคง แล้วก็กระบองเขาก็มีอยู่แล้วนะเกมนี้เออเนี่ยมีหมาน้อย นี่ผมไม่รู้จริงๆว่าเขา relate กับซีรีส์อะไร แต่ว่ามันน่าจะเป็นซีรีส์ที่กำลังฮิตในจีนอ่ะ เป็นหงอคงกับมังกรน้ำอะไรแบบนี้ นาจาอะไรพวกเนี้ย มันจะมันจะวุ่นวายเกี่ยวกับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า นิยายจีนประมาณเทพเซียนอะไรประมาณนี้ เออ อันนี้น่าจะเป็นมังกรน้ำมั้งนี่ หงอคงเขาก็ อ่า comeback นะ เพราะมันเป็นอะไรอ่ะ ผมจำชื่อจีนหงอคงไม่ได้ จินทีต้าเซอร์อะไรสักอย่างเนี่ย เป็นลิงโหดอะไรประมาณนี้ ก็สามารถที่จะเป็นหงอคงได้นะ ถ้าเล่น NARAKA เนี่ย เหมือนหงอคงดีดคนนี้เข้ามาสู่ในโลก NARAKA แล้ว NARAKA เนี่ยเป็นโลกที่แบบทุกคนต้องแบบหาทางออกมาให้ได้อะไรประมาณนั้น เออ นี่เห็นไหมตายแล้วต้องเข้าไปสู่โลก NARAKA มั้งผมว่า นี่ คือมันมี story ของมันอะมันมีเนื้อเรื่องที่อิงกัน เออ นี่เปลี่ยนร่าง และนี่ไม่ใช่ตัวละครใหม่นะครับ เป็น skin ของคลาสหนึ่งที่มันเป็นเปลี่ยนร่างเป็นทหารดินเผาอ่ะ เออ มันเป็น skin ของคลาสนั้นที่มารวมกัน เดี๋ยวก็มี skin หงอคง เดี๋ยวก็มี skin ของตัวละครต่างๆครับ ที่เอามา relate เกมได้ประมาณนี้ คือมันมันไปกับเกมได้ตลอดอ่ะ เออ เหมือนเขาเขาไปกันได้กับซีรีส์ต่างๆ เอามาใส่เนี่ย ไม่ใช่คลาสใหม่นะ เป็นคลาสของทหารดินเผา ผมจำชื่อไม่ได้ ชื่อยู่เหนียงอะไรสักอย่าง ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆ เพราะว่าผมไม่ได้ตามเกมนี้มันนานแล้ว แต่ไม่ใช่ตัวละครใหม่นะครับ เป็นแค่ skin ประมาณนั้น แต่ skin ก็เท่นะ ถ้าคนที่ชอบเทพเซียนก็คงจะชอบอ่ะ แต่ผมก็เฉยๆแล้วกันนี่เห็นไหมเนี่ย ถ้าทหารดินเผา ใครเคยเล่นตัวที่มันเปลี่ยนร่างเป็นทหารดินเผาจะรู้ว่ามันคือตัวนั้นเลย ก็คือเปลี่ยนร่างเป็นทหารดินเผา ไม่ใช่หลวงพี่นะ หลวงพี่จะตัวใหญ่กว่านี้ เป็นยักษ์ เป็นไททัน แต่นี่เป็นแบบทหารดินเผาอะครับ เออ เนี่ย มีการแบบพุ่ง skin เดียวกันเลยครับ ก็คือท่าทางปุ่มเห็นไหม แค่เปลี่ยน skin skill อะเหมือนกันเหมือนเดิม ไม่ไม่ได้เพิ่มอะไรใหม่ แต่แค่เปลี่ยน skin ให้มันดูแบบ ดูวิบวับขึ้น ดูสวยงาม ดูแบบขาย skin อะหลังๆเกมก็จะขาย skin ไปเรื่อยๆ หารายได้ เพราะว่ามันไม่ได้ขาย item ที่แบบทำตัวละครให้โหดไง เพราะมันเป็น Battle Royale นะครับ ดังนั้นความเท่ากันแบบของเท่าอย่างเงี้ย มันก็เลยต้องขาย skin เป็นหลัก เออ นี่เห็นไหมมีการเปลี่ยนร่าง ส่วนหงอคงนั้น skin หงอคงนี่ก็น่าจะเป็นใครก็ได้ที่ใช้กระบองอะไรประมาณนี้เออ ก็มาพร้อมกับ patch ของอ่าเจ๊อะไร ผมจำชื่อจีนไม่ได้ แต่ว่าถ้าชื่อภาษาอังกฤษก็ไซมั้งเขาชื่อว่าไซ ต้นไทรอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูเว็บไซต์ของภาษาจีนกันแล้วเราจะรู้ว่าแกชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเว็บไซต์ภาษาจีนของเกม NARAKA ฮะอ่ะนี่ก็เป็นเว็บไซต์ภาษาจีนของเกม NARAKA นะครับแล้วก็เปิดมาซีซั่นแปดแล้วนะรู้สึกน่าจะซีซั่นแปดแล้วแล้วก็พวกนี้จะเป็น skin นะครับ skin ร่วมสมัย skin แบบแนวฮ่องกงแนวแบบย้อนยุคอะไรประมาณนี้ก็มีเห็นไหมเป็น skin แบบเอาตัวละครมาใส่ skin ถ้าเรามาดูก็จะมีวิดีโอแบบเปิดตัวละครต่างๆล่าสุดก็เพิ่งเปิดพี่เสือไปผมก็จำชื่อแกไม่ได้แต่ออกแนวเป็นแบบยาจกหน่อยๆเป็นเสือเป็นแบบวิชายาจกอะไรประมาณนั้นก็หล่อเท่ครับถือว่าแบบคือมันเป็นเขาเรียกว่าถึงจะบอกว่าเป็นเป็นธีมที่แบบรวมเอเชียทั้งหมดแต่หลักๆหนักๆก็มาทางจีนก็มาแบบเอ่อพวกวัฒนธรรมจีนจะจ๋าๆกว่าแต่แต่ก็คือแบบมีพื้นที่ให้กับที่อื่นอย่างเช่นมีเอ่อนักรบซามูไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นทานากะโนบุนากะอะไรสักอย่างมีตัวละครหนึ่งที่เป็นซามูไรเดี๋ยวเราเลื่อนมาข้างล่างก็ได้เดี๋ยวจะรู้เนี่ยก็คือจะมีซามูไรเนี่ยโนบุนากะอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นซามูไรเลยเป็นแบบออกมาทางญี่ปุ่นเลยแล้วก็มีพวกแบบจากเกมอื่นอย่างเช่นโอเมจิก็เป็นตัวละครหนึ่งก็ดาบปีศาจผมจำชื่อที่เขาเรียกมันแหละโยโตเออโยโตฮิเมะอะไรสักอย่างก็มีตัวละครหนึ่งแล้วก็มีที่ออกไปทางแบบไม่ใช่จีนจ๋าแต่ว่าก็มีความ relate เพราะมันเป็นคนนอกด่านอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นคนนี้ก็จะมาจากนอกด่านอะชื่อจีนเดี๋ยวผมกดให้เพื่อนๆดูนะเตมุนอะไรเนี่ย
特木尔。
เทอร์มั่วเทอร์มั่วเออประมาณนั้นแล้วก็ตัวละครเนี่ยที่ผมบอกว่าล่าสุดเขามี skin เนี่ยเราขอฟังชื่อจีนนะครับเนี่ย
月山。
เย่ชวนประมาณนั้นก็คือตัวละครเนี่ยจริงๆเขาเปลี่ยนร่างเป็นทหารดินเผาแบบแบบก็คือมีความ relate กับจีนอยู่ดีก็คือเนื้อเรื่องธีมอะไรประมาณนี้ก็วนเวียนอยู่กับวัฒนธรรมจีนแต่ว่าหลังๆก็มีไปใส่ skin กับซีรีส์อื่นเอามาใส่ได้เพราะมันเป็นเกมครับเขาก็มีพื้นที่ให้กับการ collab กับที่ต่างๆให้มันไม่จำเจอะไรประมาณนี้แล้วก็คนแรกสุดของเกมเลยแล้วก็เป็นไอคอนของเกมนั่นก็คือหนิงหงเย่ชื่อชื่อจีนอย่างเท่นะที่ชื่อไทยก็เจ๊หนิงอะไรประมาณนี้แต่ชื่อจีนโคตรเท่เลยครับโคตรสง่างามมากก็คือหนิงหงเย่ชื่ออย่างเท่
宁红叶。
หนิงหงเย่ชื่อชื่อดีครับหนิงหงเย่แต่ว่าถ้าชื่อไทยก็เจ๊หนิงเออเจ๊หนิงถ้าชื่ออเมริกาก็ไวเปอร์หนิงเออแต่ก็ยังมีคำว่าหนิงมันก็เลยเจ๊หนิงของเราทุกวันนี้ก็เป็นตัวละครเอกเลยครับเป็นแบบเป็นเรื่องราวแบบจริงๆเป็นเป็นเกมของเขาเลยเป็นธีมของเขาเลยเขาอยู่ใน NARAKA แบบเป็นตัวละคร original ของเกมนี้ไปเลยก็คือ NARAKA หนิงหงเย่แล้วก็ล่าสุดก็เนี่ยเสือดาวพี่เสือของเราเนี่ยชื่อจีนอะไรเดี๋ยวขอดูนะ
胡为。
หูเว่ยหูเว่ยเห็นไหมมันก็จะมีชื่อมีแบบเอ่อเนี่ยทาคาจิเนี่ยเราดูชื่อก่อนจีซางไห่เออถ้าชื่อจีนก็จี้ซางไห่ถ้าชื่ออเมริกาก็ทาคาจิถ้าผมจำไม่ผิดก็ทาคาจิก็คำว่าจี้ซางไห่อะไรประมาณนี้ก็คือมันมี
季沧海。
relate กันแล้วก็ตัวละครใหม่ที่ผมบอกที่เพิ่งเข้ามานะเนี่ยเดี๋ยวผมกดไปให้ดูมันจะมีข่าวของเขาอยู่แล้วก็นี่คือชื่อของตัวละครใหม่นะครับผมกดให้เพื่อนๆดูนะครับ
季盈
จี้อิงอิง ชื่อน่ารักมาก อิงอิง จี้อิงอิงเลย แต่พอชื่ออเมริกาก็ใส่ ใส่อะไรไม่รู้อะใส่คอใส่อะไรไม่รู้ <laughs> ก็ใส่ชื่อจิกจี้อิงอิงก็เออน่ารักมาก แต่ว่ายังไม่มีเขาเรียกว่าไอคอนนะตรงนี้นะครับ แล้วก็เจ๊น้ำอันนี้เจ๊น้ำเออก็คือชุนเยี่ยนเหนียง
崔三娘。
ชุนซ่างเหนียงเออวันด้ารู้สึกว่าชื่อชื่ออเมริกาจะชื่อว่าวันด้าวันด้าสุยเออแต่นี่คือชื่อจีนสุยชางเหนียงสุยชานเหนียง
崔三娘。
ชุนชั่นเหนียงเออผมก็ออกเสียงจีนไม่ชัดนะแต่ว่าชื่อจีนผมรู้สึกว่ามันมีสำเนียงของมันที่แบบดูดูเป็นเข้ากับธีมเกมมากกว่า แล้วก็อันนี้คือชางไห่มั้งเทียนไห่เออ
天海。
เทียงไห่หรือว่าถ้าชื่ออเมริกาก็เทียนไห่นะเออรู้สึกเหมือนกระทับศัพท์ไปเลย ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะมีคำอื่นนอกเหนืออะไรประมาณนี้ก็มีต่างๆครับ เดี๋ยวเราดูชื่อกันแล้วกันอิซึมิดะอะไรสักอย่าง
土玉门湖。
อืมอันนี้ชื่ออ่านยากจังแต่ว่าชื่ออ่าภาษาอังกฤษผมก็จำไม่ได้ เพราะอย่างที่บอกผมไม่ได้เล่นเกมนี้มันมันหลายปีละ ดังนั้นก็จำไม่ได้จริงๆครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวละครมันจะเพิ่มมาใหม่ก็เป็นสิบแล้วนะ ตอนนี้ก็หลังจากที่จะมีแบบเนี่ยบูตึงเนี่ยผมเรียกว่าบูตึงอ่ะ
吴尘。
ชื่ออะไร หูเฉินเนี่ยก็จะมีแบบกระบี่สาวเนี่ยกระบี่น้ำแข็งอะไรประมาณนี้เออ
顾清寒。
อันนี้ชื่อกู้จิงหานชื่อชื่ออเมริกาจำไม่ได้แล้วจินตนากู้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะจิตตากู้อะไรสักอย่างอันนี้กู้ชิงหันแต่ว่าชื่อจีน
顾清寒。
กู้ชิงหันชื่อจีนดูมีเสน่ห์กว่านะครับแล้วก็ดูโนบุนากะของเราหน่อยครับเออดูโนบุนากะ
武田信忠。
หูเทียนชิงจงอันนี้ชื่ออังกฤษอะดูดีแล้วทาคาจิโนบูนากะอะไรของเขาส่วนตัวนี้ผมไม่แน่ใจแล้วก็ไม่ได้ตามแล้วออกเป็นแนวฮิวฮิวหน่อย
殷子平。
ยิ่งเสือพิงแต่ชื่ออังกฤษผมไม่รู้แล้วครับอันนี้ก็เหมือนกันนักล่าสมบัติหุ่นยนต์นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรแล้วแต่ว่าชื่อจีนก็จะเป็นเสน่ห์ของมันอะชื่อจีน
神庙。
ฉนเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็อย่างที่บอกครับตัวเกมเป็น Battle Royale ระยะประชิดที่ใช้จังหวะใช้เขาเรียกว่า skill play ระดับหนึ่งเลยนะถามว่าแบบง่ายไหมไม่ง่ายไม่ยากและถ้าขึ้นไปบนๆถือว่าแบบท้าทายมากที่จะเอากันนะประมาณว่าแบบจะงัดกันนะเพราะมันใช้ skill play ใช้การ combo ยิ่งเล่น สามสาม ใช้ทีมใช้จังหวะใช้จนจนมีการแข่งขันอีสปอร์ตนะครับดังนั้นถือว่าแบบไม่ง่ายคือแรกๆอาจจะง่ายสนุกก็คือตั้งแต่ต้นจนไปถึงกลางๆอ่ะเออสนุกเฮฮาปาจิงโกะอย่างที่ผมบอกแต่พอขึ้นไปแล้วคุณต้องการที่จะเป็น rank สูงๆบนๆขึ้นไปอีกอ่ะถ้าเล่นไม่ดีไม่ซ้อมทีมไม่อะไรเนี่ยเตรียมตัวเจ๊งครับเตรียมตัวแบบเตรียมตัวทะเลาะกันเองได้เลยเพราะว่ามันมีความใช้ความสามัคคีกันสูงมากแล้วมีความเข้าใจตัวละครที่สูงมากที่แบบใช้จังหวะใช้อะไรกันถึงจะรู้แค่ว่ามี step block ชาร์จอะไรเงี้ยมันก็เวลาไปสู้กันจริงมันก็มีจังหวะที่เราต้องแบบ combo ด้วยกับ skill แล้วด้วยมัน step พื้นฐานอ่ะมันก็ต้องมี อ่า skill แต่ละตัวที่มันใช้มาแล้วมา mix กันเพื่อเกิด combo พิสดารต่างๆ มันก็ต้องมีดังนั้นก็ถือว่า อ่าเป็นเกมที่มีระบบที่ดีนะระบบที่สนุก แล้วก็มาถึงคำถามสำคัญ ว่าปี สองพันสาม เนี่ยหรือว่าผ่านมาหลายปีเนี่ยเกมนี้มันยังน่าเล่นอยู่ไหมสนุกอยู่ไหม เกมนี้มันเป็นเกมที่ไม่ได้ทำของยาวๆ หรือว่าเขาเรียกว่าทำของเก็บสะสมเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อะไรเท่าไหร่ มันคือ Battle Royale ดังนั้น จะไปเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าใครอยากเป็นแบบจริงจังก็ไปเล่นตลอดได้ หรือจะทำทีมแข่ง e-sport ก็ได้ ดังนั้นมันก็เล่นได้เรื่อยๆ ถ้ายังไม่มีคู่แข่งของมันออกมาโจมตีหรือว่ามาเป็นคู่แข่งของเกม หรือว่าเป็นตัวเลือกอะไรประมาณนี้ เพราะว่าด้วยบรรยากาศแบบนี้ธีมแบบนี้การเล่นแบบนี้ระบบแบบนี้มันมีเกมเดียว นั่นก็คือ NARAKA ณตอนนี้ที่ มีบรรยากาศกลิ่นอายของเอเชีย การต่อสู้เอาตัวละคร ออกจีนด้วยออกจอมยุทธออกซามูไรเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีนินจาอาจจะมีแบบตัวละครเป็นนินจามาแน่นอน นี่เดาเลยนะอนาคต ดังนั้นมันก็จะมีเขาเรียกว่าธีมที่ครอบคลุมในฝั่งเอเชียที่หลากหลาย แล้วก็การต่อสู้ระบบอาวุธต่างๆ เพื่อนๆก็ดูว่ามันอัปเดตมาเรื่อยๆ อย่างเช่นดาบใหญ่ อย่างเช่นทวนอย่างเงี้ยง้าวกระบี่อย่างเงี้ยโนหนึ่งไอ้เครื่องตัดหญ้านี่ผมไม่รู้ว่าใส่มาทำไม คือตอนสร้างผมไม่รู้ว่า dev มันคิดอะไรอะไรนี่น่าจะตัดออกธนูแล้วก็ปืนใหญ่อะไรประมาณนี้แล้วก็ หน้าไม้ปืนไฟ ปืนระเบิด ปืนตำข้าว แล้วก็ ปืนกลกลมือแล้วก็ บาซูก้าอะไรเงี้ยก็ก็ใส่มาเรื่อยนะ มีมีดมีอะไรก็ว่าไป ก็มีอัปเดตมาเรื่อยๆอ่าแล้วก็มีดาบคู่นะรู้สึกแล้วก็มีกระบองคู่กระบองเดี่ยวอ่ามีหอกอ่าประมาณนั้นครับคือ อาวุธใช้ได้หลากหลาย เจดที่เข้ากับอาวุธก็หลากหลายทำให้ท่าอาวุธก็หลากหลาย ดังนั้นเป็นเกมที่เขาเรียกว่าไปกันยาวๆ ถามว่าปี สองพันสิบสาม เนี่ยก็ยังอยากตื่นเต้นอยู่ไหมไอคนที่มันเล่นตั้งแต่ปีที่เกมมัน release หรือว่าเปิดอ่ะมันก็เฉยๆแล้วครับ ส่วนคนที่มาใหม่อาจจะแบบหวือหวาหน่อยนะช่วงแรกสนุกหน่อย แล้วก็ที่สำคัญล่าสุดเขามีโหมด พี วี อี ก็คือไปแบบเล่นกัน สาม คนไปตีมอนไปทำ wave มอนแบบล่าบอสอะไรแบบนี้ก็มีแบบทางเลือกให้หลากหลายให้สำหรับคนที่อยากเล่นกับเพื่อนอย่างเดียวตีมอนอะไรแบบนี้ พี วี อี ก็มีนะ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขามีโหมดที่แบบว่าเอา พี วี อี ผสมกับ พี วี พี ใน map เดียวกันหรือยัง ถ้ามีมันก็จะเพิ่มรูปแบบการเล่นหรือว่าความสนุกที่แปลกใหม่ยิ่งขึ้น อย่างเช่นเราไปล่าบอสใน map ไปตีมอนใน map ด้วย แล้วก็เป็น Battle Royale ด้วย ก็คือทั้งตีคนตีมอนตีอะไรใน map อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ากลิ่นอายหรือว่ารูปแบบใหม่ที่น่าสนุกเหมือนกัน มีฟาร์มของใน map อะไรอย่างนี้ แล้วก็มาตีกัน แล้วก็เป็น Battle Royale หกสิบ คนเหมือนกัน อันนี้ก็น่าสนใจ และก็คาดว่า อนาคตถ้ามันไม่มีทางไป มันอาจจะใส่ระบบที่ผมพูดมาประมาณนี้ เพราะว่ามันมีหลาย ๆ เกมที่ทำแบบนี้ก็เล่นสนุกอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้แยกเป็น พี วี อี ไปเลย แล้วก็เป็น Battle Royale ไปเลยแบบชัดเจนเลย ประมาณนั้นสำหรับ NARAKA ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเกม NARAKA แล้วก็เอาบรรยากาศเอา เขาเรียกข้อมูลล่าสุดของ NARAKA มาให้ดูกันเนี่ยมี art สวยๆให้เพื่อนๆไปโหลดมาแบบทำวอลเปเปอร์ทำ art ทำอะไรนะแล้วก็สวยงามมากเป็น art ของแนวแบบจีนๆลายพู่กันอะไรประมาณนี้สวยงามมากครับโอเคคลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอประมาณเท่านี้แล้วก็เวลาน่าจะพอสมควรแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เป็นคลิปแบบพิเศษแล้วกันแบบ เอ่อไม่รู้จะทำอะไรหยิบๆหัวข้อมาพูดคุยแล้วก็มาทำคลิปทำคอนเทนต์ลง channel มั่งไม่งั้นเดี๋ยว channel ร้างเออแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบาย